คนนั้นกล่องใส่กัน
หันเบิดเลย
ได้แล้ว เห็ดแกงเห็ดนะครับทุกคน เห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อกี้
แกงเห็ดใส่หม้อค่ะ
เอาเขาเอาเนี่ยมาจกเขาไหมลูก
มาแม่
จะกินข้าวเจ้า
มา
แม่
แซ่บ
โอ้ย
คนละมุมแล้ว
คนละมุมเลย สามกล้องสามมุม สามช่อง
ค่ะ
แม่มาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
แม่กินข้าวเหนียวแล้ว
เอาช้อนกับถ้วย
กินแบมเอาอย่างกินแบม
อุ้ยแม่ว่า
เขาแหงเว้ากวนเนี่ยเอาส่วนก็สวยเขาว่า
สมหวังบ่พี่เป้าแกงเห็ด
เดี๋ยวก็เสีย
พี่เป้าคือเห็นหน้าจังซั่น
เอาอย่างนอนเนาะ
<laughs>
กินอะไรไปนอนเลย
ยังหน่อยจะฟังคนละสถานี
เพียงเดียวอย่าเปิดลิขสิทธิ์
แม่เอาน้ำไหมคะ
แม่ว่าลงแน่มันสิติดลิขสิทธิ์
อันนั้นเนี่ย
อืมเอาเสียง
เอาน้ำเปล่าหน่อยละลูกแม่เอาน้ำเปล่าด้วย
มาโหลดน้ำยังก็ได้
โอ้ย
เจียวยางอยู่
แล้วก็สิไปบายคือเก่า
เหลือบ้านสามมึงออก
โอ้ยพัดลมอีกตัวหนึ่งไปใช้บ่
ไม่รู้ ลุกไปเอามา
เอานอน
มันได้ยินก็อยู่น้ำหนองสู้ใจนี่
อิหยัง
เพราะว่าหนองสู้ใจมันนั่งน้ำพัดลม นั่งอยู่ตรงขาพัดลม
เมนูอาหารมื้อ แต่รสชาติไม่เหมือน
รสชาติดี
รสชาติเกาหลี
แต่ว่าคุณแม่วื้อไม่ลุกมากินนะคะ อุตส่าห์เฮ็ดกับข้าวทา
นี่ปลายัง
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
พี่เป่าอย่าถามป้าถามว่ามันรู้สึก
แจ่วแซ่บ
แม่นเป็นแนวแซ่บข้าวเหนียวผักกระโดนผักกระโดนเป็นผักกระโดนให้กันบ่
ผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนโขกอันนี้แม่นบ่
มันผักกระโดดนำ
มันสิกระโดนน้ำกระโดนโขกได้
อันนี้กระโดนโขกอันนี้กระโดนน้ำ
มันผักกระโดนโขกผักกระโดนน้ำสิเป็นแบบบ่ได้ฝาดแห้ง
สีชมพู
เจ้าของวันเกิดมาเด้อ แม่หวือไม่กินข้าวลูกอุตส่าห์ทำแต่เช้าๆ เพราะว่า
เราตั้งสติอยู่
เย้ย <laughs> แรงอยู่นะอ้วน
เราปวดหัวแล้วว่า
เห็ด อุ้ย นี่เห็ดไข่แม่ปี เก็บดอก
เลย แม่กินไปดอกนึงแล้วเห็ดไข่
จำได้อยู่นี่ จางมากินแต่จาง
เฮ้ย
มาโฟกัสเห็ด
คิดฮอดน้องบ่
อีหยังก่อน
น้องที่บอกกินนอนอยู่ไหน นอนมานอนเดินแห้ง
แกบอมแบม อยากนอนก็อยากนอน คลิปก็อยากถ่าย ข้าวก็อยากกิน เห็ดก็อยากไปเก็บ
แต่แนวเดี๋ยวเก็บสิ
เต้นจนปวดตัวไหม
<laughs> มึงขึ้นนี่บ่
เรียนเชิญคุณนัทมารับผิดชอบด้วยค่ะ สันหลัง สันหลังปวดหมดเลย
ไปนวดดิล่ะ เขาโอนเงินให้อยู่ดิล่ะ
มันจิว่าผู้ได้จังกับพี่นัทเลยนอนจัง
มาได้จ้า
พอผู้สาวจอมมาหา
กินข้าวแล้วจ้า นี่แขกมาหาแล้ว
ไอ้ต้มไม่ได้ใช้วันกว่าจ้าวันนี้
กระตา
มาเด้อจ้า กินแกงเห็ด
ค่ะ
แกงเห็ด
จ้าไอ้ต้อม
กูขึ้นกันหนึ่ง
บ่เคยเห็นเห็ด บ่เคยเห็นกระตา
กูขึ้นหนึ่งใส่ป้าใส่อันนี้นั่นหน้าดอกไอ้ดอกพริกมาแน่ได้ป้าแน่ เออ นี่คือไปหาเราบ่เฮ็ดหลาย
ว่าช่วงนี้พี่น้องตั้งใจกินข้าวย่าง เป็นการเป็นงานก่อน
ฮะ
แม่ถ่ายไปแม่ก็บ่ได้ดอก มีแต่อ้ายเปาสิอัพได้ผู้เดียวเลยนี่
มาเอากระตา
ก็สิได้มากินหน่อยเด้อ
หน่วยใหญ่นี่บ่
แจ่วแซ่บมาเป่า
แม่น
นัวแซ่บอ่ะ เอา
ยังก่อน
พ่อแรงอยู่นะพ่อ
ว่าอะไรก่อน
เอาเขาเจ้าค่ะตามมาเนี่ยเอาคนซื้อแล้วสีใส่มาใหญ่ๆ นั่นเดใหญ่จำคนซื้อแล้วอะ
อย่าว่าจังซั่นที่เรามันสิได้ไปเกาะเขาสิได้ไปหาว่าเขาสิไปหาทางฝุ่นมาแต่หมู่นั้นมันตก200พุ่นได้ตา
เนี่ยก็บอกว่าจังนั้นบ่ได้หลายก็ให้ได้สักหน่วย
โอ้ยให้ได้เครื่องหมู่เขาว่า
ถามแม่เวอมาชิม
อีหยังบ่เครื่องหน่วยมันสิไปใส่น้ำบ่ได้
คลิปจั่งสิ
มื้อนี้บ่ได้ออกไปนะ
ไปแล้วก็มากับจังไดก็ต้องมาเลี่ยมก่อนละยัน
มาส่ง
ยันพอขากันถล่มมาเอาก่อน ยันบ่ได้อะแม่ เออ คือว่าล่ะเนาะมันก็เสี่ยงเนาะยายจักเราสิ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
ได้ขายบ่เรามาหอดเราก็เอาไปเลยมันก็
หนูก็สิรอคุณแม่เวอมาชิมให้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ฝากช่องครูเอลำเพลิน Official ฝากบ้าน
จ้า
A2B นำเด้อค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า อืม
อยากสิจับใส่ขวดเจ้าเด้
ครับ คากินอยู่
มาเด้อตา
กินลูกกิน
วันเสาร์สิมาเอาเพราะว่าวันอาทิตย์เขาสิไปจัดกะตา ฮะ
เนี่ย
อย่าปากอย่าปาก
ก็จะว่าหาผู้
กลับไปเด้อ
ครับ
ก็จะว่าหาผู้บ่าวใหม่
โอ้ยพ่อตาไปหาเห็ดที่น้ำโขงหาไงก็หาผู้บ่าว
อืม
แม่นบ่
อีหลีเห็ดหยังก็เก็บใส่กระตาได้ผู้บ่าวมันเก็บได้บ่ได้
อุ๊ยเห็ดพ้อเห็ดขมตัวนี้
ขมบ่
อืม
ก็ถึงขม
มาเสียงนี่คือ
ผู้สาวเจ้า
เพิ่นต้องมารับเอากระตามตาไปตลอดเนาะ
แม่นค่ะ
เราไปขายตัวเห็นบ่
แล้วก็สิมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่กันถล่มมาเอา
มาค่ะ
แล้วก็สิมาหายตาว่า <laughs> มันบ่ได้เพราะว่าเขาเอาไปเบิด
จูใจมิวสิก
ฮะ มันเป็นกรรมของเจ้า
ฟังได้เกาะ
น้ำบ่ล่ะ แสดงว่าเธอแตกแล้วนี่
มันบ่ไหน
เด้
เอาแตกอยู่ไสบุ มันเป็นกรรมของอเจ้าเพราะอเจ้าไม่ซักแต่เมื่อวาน
ว่านี่ลืมละ
และเป็นกรรมของพวกเราที่จะไม่มีน้ำอาบนะคะ อาบน้ำบาดาลที่บัน
มันเป็นหยังอาบตั้งตี 3
แต่ก็ตกแต่บ่ได้อีก
อืมแม่อาบแล้วค่อย
บอมันอาบไปอยู่อาบน้ำบาดาล
ไปขึ้นว่า
มีน้ำใดอยู่บ่
นี่ว่า
นี่
บอกดี
เอาหมดแล้วบ่ เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ที่เด้พี่
อืม
เขาก็แข็งแต่เหรอ
ไปนั่นหน่อยนึง
เขายังแข็งข้าวเหนียว
นี่ไก่ไปพอแต่ก็เป็นหยังก็คู่ไปบอกเขา
เช็คแค่เอาเข้ายัง
นับไปยิงให้เท่าเช่น
มันอิ่มก็สิไปนอนแล้วน่ะ
พออย่าไรมันลง มันสิเขาเฮือน
คนนั้นสิ่งต่อคนที่จะได้ก็บ่ออก ว่า หลังมันบ่ายบ่ได้เลยเสาลงคนปวด ไปกินมันดังไม่ใช่
เธอสิไปนอนแล้วเดี๋ยวเพิ่นอิ่ม
เออ
ข่อยว่ามันดูดีขึ้นหลาย
บ่ได้น้ำมันนั่นท่ามันแล้วมันก็ปวด
แกงกินนี่แกงเองบ่เนี่ย
นางเองบ่ซุอย่าง
ปื๊ด
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
กินเอง กินแกง จืด
เราไปนอนแล้วบ่
ไม่หอยต้องบ่งนะลูก
นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าผักปลอดสารพิษนี่ ของแท้บ่
ว่าเป็นแม่กินไปแล้วบอกคะเนี่ย
กินแมงป่งไปเลยค่ะ
มันเจอหลาย แซ่บบ่เราแจ้งเห็ด
แซ่บตาแซ่บครับ
พอไปเอาแมงบ่งออกจากกกดอกพุดนะเด้อ มีประมาณ300โตมีแต่งา
มันบ่มีหยังแล้วเนาะ
โตโถ
ที่มีตัวใดบอก
ที่เม็ดจะได้
ยังไงสิเนาะ
น่ารักเดะล่ะเอามาเลี้ยงเป็น <laughs> มันตัวใหญ่
ว่านเขา
จับมาให้พี่เป้าแหน่เด้อ
แดงแล้ว
สิบ่ย้านเด้
อีสานไปขีบกินมาใส่น้องเทเหยียบนั่น
อืม
นี่จะว่าผู้มึง
มันขี้เดียดมันใจ
ตัวเขียวๆนอนชาเขียวน่ะ
อืม
คิดจะบ่ยังอยู่ในเนี่ย
บ่ย้าน
เอามาให้ดูใจแหน่เด้อ
เอามาหยัง
ย้านบ่นอน
ใจกินน้ำบ่ง
มันบ่ได้ย้านแต่มันแบบ มันแบบขี้กระเดียม
กระดึบกระดึบเนาะ ความรู้สึกเดียวกันก็เห็นงูเลย
ฮะ
ความรู้สึกเดียวกันก็เห็นงูเลยค่ะ
บ่พี่บ่ย้าน ขี้ต้มปาดมันนี่ก็บ่ย้าน อึ่งอ่าง
คิดตาปาดดิเพิ่นสิไปย้านเอา
หนูย้านอยู่
มีตั่วบ่อึดอยาก
หนูก็ย้านหนูว่ามันคือเขียดผี แบบเขียดที่มีวิญญาณมาสิงจินตนาการ
เธอลอง เธอลองเอาไปใส่คนที่เขาย้านติล่ะสักตาย
มันแซ่บเด้กินแตะปาด
ให้แล้ว
แม่เธอเนี่ยยานผู้เอก
แม่นเราย้านเสียต้องไป
มัน มันตัว
อีหลีติพอ
นี่คือเด็ด
แต่แนวที่คนย้านพี่บ่ย้านเดะ
ว้ายเอานี่เป็นอย่างที่มีตัวใดเนี่ย
ชิเมโจไดชิเมโจได
สิ่งที่หนูย้านที่สุดคืองูห้ามเอามาใกล้งูปลอม
เอา
แม่นงูพี่ย้านแต่ว่าเป็น
ต้องเอามา
ย้านงูมันมีพิษเนาะ
ผู้ใดเอางูปลอมมาใส่หนูหนูฆ่าถิ้มเลยหนูบ่ได้ฆ่างูเดะหนูฆ่าคน
พี่น้องเจอกันเลยกับงูปลอม
รู้แล้วเนี่ย
อืม กินไว้ส่ำนี้เลยครับกินแล้วเดี๋ยวไปหางูปลอมก่อน อือฮึ